ข่าว ปรับภูมิทัศน์น้ำตกผาแหงนและลานพระพุทโต นับจากมีโรคติดต่อโควิด -19 หมู่บ้านราชธานีอโศกได้ปิด คนในไม่ออกคนนอกไม่เข้ามากว่า 2 ปี ซึ่งต่อมามีผู้ป่วยอาการหนักหรือผู้ป่วยเสียชีวิตลดลง ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงจัดให้โรคนี้เป็นโรคประจำถิ่น ทางคณะกรรมการหมู่บ้านราชธานีอโศกจึงมีมติให้เปิดหมู่บ้านในปีใหม่ 2566 นี้ หลายพื้นที่ในชุมชนจึงได้พัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น พ่อครูสมณโพธิรักษ์จึงมีดำริให้ปรับปรุงน้ำตกผาแหงนให้มีความสะอาด ปลอดภัยเหมือนสระว่ายน้ำในขณะที่ยังคงความงดงามของน้ำตก ภายในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้คนที่ได้มาเยือนได้ศึกษาต่อไป ส่วนลานพระพุทโตสามารถใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนาและงานเทศกาลของชาวอโศกได้ ท่านสมณคมคิดจึงได้ประสานไปยังทีมช่างศิลป์และทีมช่างเครื่องกลหนัก ซึ่งจะทำให้แล้วเสร็จก่อนงานปีใหม่ที่จะถึงนี้
เรา ทำเป็นธรรมทำเราทำรำบูชาธรรม
ข่าว นักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมบวรราชธานีอโศกแจกโรงบุญ จากมติของนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมรามบูชาธรรมทั่วประเทศได้มีมติแจกโรงบุญโดยพร้อมเพรียงกันทุกบวรสถานในวันที่ 26 มีนาคม 2565
เราเรียนฝึกฝน ก้าวเดินสู่ทิศ ชีวิตสู่ชน ภาคเพียรตน
เจริญธรรมค่ะ วันนี้วันคืนสู่เหย้านสปทนะคะ ก็อาหารที่เราทำวันนี้ก็เป็นอาหารในพื้นที่ทั้งหมดค่ะ มันก็เราปลูกเองเผือก แล้วก็กล้วยค่ะ มันเผือกกล้วยนี่ที่พวกเราทำเองค่ะ อันนี้ราดหน้าค่ะราดหน้าซึ่งส่วนประกอบทั้งหมดมาจากของในพื้นที่หมดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผักปังซึ่งบ้านลาดปลูกได้ดีมากหน้าฝนนี่มันจะสวยงามมาก แล้วก็จะมีผักปังซึ่งมันมีประโยชน์มากค่ะ
นักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมบวรราชธานีอโศกได้ช่วยกันลงมือทำและแจกเผือกมันกล้วยฉาบสามสหาย เครื่องดื่มโกโก้และที่พิเศษสุดๆ คือราดหน้าผักสดรสเลิศ ซึ่งวัตถุดิบทุกชนิดเป็นผลผลิตของชาวชุมชน และที่สำคัญได้ใช้เตาฟืนแบบประหยัดพลังงาน ซึ่งได้เพิ่มพลังงานและคุณค่าทางอาหารให้แก่ผู้บริโภคได้อย่างบริบูรณ์